ในเขตเมืองเมืองหนึ่งที่มีคนพำนักอาศัยอยู่เนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่า สถานบริการเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็สังคมไว้บริการให้กับคุณอย่างเช่นในเขตของเมืองเฮลซิงกิเนี่ย ถ้าพูดถึงก็คืออนามัยสถานีอนามัยอะนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นแบบว่าจะมีหลายที่มากไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนมันก็จะมีอยู่ใกล้บ้านอยู่ทุกที่ในเขตของเฮลซิงกินะคะเขาจะแบ่งออกไปเลยไม่เกี่ยวกับว่าคุณต้องไปตรงนั้นไกลๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในกรณีของ เขตเมืองวานตาก็คือว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าวานตาเนี่ยเขาจะรวมศูนย์กันไว้ตรงที่เดียวหรือเปล่าไม่ว่าคุณจะอยู่เขตไหนก็ตามคุณก็ต้องมาที่เดียวกันตรงนี้คือเขาเองก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามันรวมกันหรือเปล่าในเขตของวานตาแต่ในกรณีที่ของเขตเฮลซิงกิเขาแยกกันแน่นอนเขากระจายการบริการออกไปเพื่อที่ให้มันทั่วถึงกับทุกๆคนในทุกๆเขตเมือง
Sitten vähän kunnan varallisuudesta riippuu, että koska kunnilla on paljon näitä lakisääteisiä palveluja, eli kunnan on pakko järjestää niitä. Mutta sitten jos kunta on rikas, se voi olla, että se järjestää kaikenlaista muutakin.
และทีนี้ถ้าพูดถึงว่าการที่จะจัดตั้งสถานบริการทางสุขภาพหรือสถานีอนามัยอย่างที่พูดถึงเนี่ยก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับฐานะทางการเงินของเหมือนกับว่าของเมืองอะนะคะว่า